น้องๆครับ ทราบหรือเปล่าครับว่าลมมีประโยชน์อะไรบ้างนะ ประโยชน์ทั่วๆไปของลมที่เราทราบกันดีก็คือช่วยคลายร้อนให้เราช่วยทำให้ผ้าที่ตากไว้แห้งได้และช่วยทำให้ว่าวลอยตัวได้เป็นต้นแต่จริงๆแล้วลมมีประโยชน์มากกว่านั้นครับเจมส์จะเป็นคนพาน้องๆไปหาคำตอบว่าลมสามารถให้ประโยชน์อะไรได้อีกครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาหาคำตอบเกี่ยวกับประโยชน์ของพลังงานจากลม ว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นอกจากช่วยชาวประมงในการออกเรือหาปลา ที่เราเคยเรียนกันมาในคาบก่อนหน้านี้ เพื่อนๆก็คงอยากรู้เหมือนผมใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปถามลุงด็อกเตอร์กันดีกว่า
ก๊อกก๊อกลุงด็อกเตอร์ครับ อยู่หรือเปล่าครับ
ว่ายังไงล่ะเจมส์วันนี้มาหาลุงแสดงว่าต้องมีข้อสงสัยอะไรมาถามลุงแน่ๆเลย
ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะมาถามลุงด็อกเตอร์เกี่ยวกับประโยชน์ของลมครับ ผมอยากรู้ว่าเราสามารถนำลมมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ประโยชน์ของลมมีมากมายนะเจมส์เช่น ใช้ในการเดินเรือ ใช้ในการเล่นกีฬา แล้วยังสามารถใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้กำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยทีเดียว เดี๋ยวลุงจะยกตัวอย่างให้ฟังทีละอย่างนะ ลมมีประโยชน์ในการเดินเรือ นั่นก็เพราะเรือบางประเภทต้องอาศัยแรงลมในการเคลื่อนที่ เหมือนเรือสำเภาที่อาศัยแรงลมช่วยพัดออกสู่ทะเลและกลับเข้าสู่ฝั่งหรือเปล่าครับ ถูกต้องเจมส์เก่งมาก นอกจากนี้เรือสำเภาอาศัยแรงลมช่วยพัดในการเคลื่อนที่
ส่วนในด้านของกีฬานั้นลมจะมีประโยชน์ในการเล่นกีฬาประเภทเรือใบ วินเซิร์ฟและว่าวอย่างมากเพราะเรือใบและวินเซิร์ฟจะอาศัยแรงลมในการเคลื่อนที่ส่วนว่าวนั้นอาศัยแรงลมในการลอยตัวอย่างที่เจมเห็นในรูปยังไงล่ะ
แล้วประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าล่ะครับ ลมผลิตกระแสไฟฟ้าได้ยังไงผมไม่เข้าใจครับ การที่เราจะใช้ลมผลิตกระแสไฟฟ้าได้นั้น ต้องมีกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นตัวช่วยในการเปลี่ยนพลังงานลมให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า เอ๋ ว่าแต่เจ้ากังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าหน้าตาเป็นยังไงครับผมเคยเห็นแต่กังหันวิทน้ำ นี่ยังไงล่ะกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าน่ะ เจมรู้ไหมว่าตอนนี้หลายๆประเทศโดยเฉพาะในแถบยุโรปนิยมใช้กังหันลมในการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างมากทีเดียว เพราะสามารถใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าทดแทนพลังงานนิวเคลียร์และพลังงานเชื้อเพลิงได้ที่เจมเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นฟาร์มกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศนิวซีแลนด์ ด็อกเตอร์ครับแล้วประเทศไทยไม่มีกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าบ้างหรอครับ มีสิเจมเช่นที่ลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ ว้าวดีจังเลยครับประเทศไทยมีกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย น้องๆครับกังหันลมที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ามีสองแบบด้วยกันจะแบ่งเป็นแบบแนวแกนนอนซึ่งมีลักษณะเหมือนเครื่องบินที่ปักอยู่บนไม้ และแนวแกนตั้งจะมีลักษณะคล้ายใบพัดเครื่องตีไข่ขนาดใหญ่ น้องๆลองสังเกตตามภาพตัวอย่างนะครับว่ามีลักษณะคล้ายอย่างที่กล่าวไปข้างต้นหรือเปล่า เอ็มรู้หรือเปล่าว่ากังหันลมที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย อ้าวเหรอครับผมคิดว่าจะมีแต่ข้อดีซะอีกเพราะใช้ประโยชน์จากพลังงานลมที่มีอยู่รอบตัวเรา ถ้าอย่างนั้นมีข้อเสียอะไรจากกังหันลมบ้างเหรอครับด็อกเตอร์ ใช่เจมส์การใช้กังหันลมในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นเป็นการช่วยสิ่งแวดล้อมได้มากทีเดียวเพราะการใช้พลังงานจากลมในการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นไม่ก่อให้เกิดมลพิษ จัดเป็นพลังงานสะอาดนอกจากนี้สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนในการผลิต
แล้วข้อเสียมีอะไรบ้างเหรอครับ ผมคิดไม่ออกอะ
ส่วนข้อเสียน่ะเหรอ ถึงแม้ว่าลมจะมีอยู่ทั่วไปรอบตัวเรา แต่ลมมีความเร็วที่ไม่คงที่แน่นอนหรอกนะเจมส์ซึ่งจะส่งผลต่อการทำงานของกังหันลม และกังหันลมมีใบพัดขนาดใหญ่ ซึ่งต้องเว้นระยะห่างมากในการติดตั้ง ทำให้ต้องใช้พื้นที่เป็นบริเวณกว้าง ไหนจะเสียงดังจากการที่ใบพัดพัดไปติดกับลมและเสียงของเครื่องจักรภายในตัวกังหันอีก และยังเป็นหนึ่งในสาเหตุการตายของฝูงนกอพยพ เนื่องจากนกบางประเภทอพยพในเวลากลางคืน จึงมองไม่เห็นว่ากังหันลมกำลังทำงานอยู่ ทำให้บินเข้ามาชนตายเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไปรบกวนสัญญาณโทรทัศน์คลื่นวิทยุไมโครเวฟอีกด้วยนะ
นี่ได้รู้ถึงประโยชน์ของพลังงานจากลมแล้วใช่ไหม ครับ วันนี้ผมได้รับความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของพลังงานจากลมเยอะมากมายเลยครับ รวมทั้งได้รับความรู้ในเรื่องของกังหันลมที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานจากลมอีกด้วย
น้องๆครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาสรุปเนื้อหาของบทเรียนที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้แล้วนะครับ พร้อมกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
พลังงานจากลมเป็นพลังงานสะอาดที่มีอยู่ทั่วไป สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ประโยชน์ด้านการเดินเรือ การออกกำลังกาย และที่สำคัญสามารถนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วย โดยกำลังเป็นที่สนใจกันอย่างมากในปัจจุบัน เพื่อนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทน
วันนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับ ว่าประโยชน์ของพลังงานลมนั้นมีอะไรบ้าง น้องๆอย่าลืมติดตามดูนะครับ ว่าคราวหน้าเจมจะพาพวกเราไปเรียนรู้อะไรอีกบ้างสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ